สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาหุงข้าวเหนียวดำหรือว่าข้าวเหนียวลืมผัวด้วยหม้อแรงดันไฟฟ้ารุ่นอัตโนมัติ แปด นาทีค่ะ ข้าวเหนียวดำของเราอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องแช่ไม่ต้องตวงนะคะ แค่ล้างนะคะ แล้วก็มาหุงนะคะ ด้วยหม้อแรงดันไฟฟ้าของเราแค่ แปด นาทีจ้า เดี๋ยวมาชมขั้นตอนการทำพร้อมกันเลยจ้า หุงด้วยหม้อแรงดันไฟฟ้าของเรานะคะข้าวเหนียวนุ่มนานนุ่มทนอยู่ได้หลายวันจ้ะนะคะ ใส่กระติบนะคะ หรือว่าจะใส่กล่องไว้นะคะ อยู่ได้ สามสี่ วันไม่คืนตัวจ้ะนะคะข้าวเหนียวดำเนี่ยถ้าเราไปนึ่งใส่หวดนี่ก็ค่อนข้างจะ คืนตัวเร็วเหมือนกันนะจ๊ะนึ่งนะคะ สมมติว่าเรานึ่งใส่หวดนะคะ เราก็ต้องแช่นะคะ เป็นประมาณเป็นครึ่งครึ่งวันนะคะนะคะ ถ้าจะเราจะกินตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องแช่ทั้งทั้งคืนนะคะ ตอนเช้าถึงมาหุงนะคะแต่ว่านะคะหม้อแรงดันเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องมานั่งแช่ให้เหนื่อยเลยค่ะนะคะ ไม่ต้องมานั่งตวงนะคะ แค่ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็หุงแค่แปดนาทีแค่นั้นแหละค่ะจบเลยนะคะข้าวเหนียวนุ่มทนนุ่มนานอยู่ได้หลายวันไม่มีการคืนตัวจ้ะนะจ๊ะไม่เหมือนนึ่งใส่หวดนะคะ ถ้าเรานึ่งใส่หวดเนี่ย อ่าสมมุติว่าเรากินตอนเช้าตอนเพลเนี่ยเราต้องไปอุ่นใหม่แล้วค่ะ ไม่งั้นมันคืนตัวนะคะ อันนี้อยู่ได้นานมากๆเลยค่ะ หลายวันมากๆเลยจ้ะยกเว้นเราอยากกินร้อนๆแล้วค่อยอุ่นเอานะคะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำนะคะข้าวเหนียวของเรามาล้างทำความสะอาดก่อน แล้วค่อยนำไปหุงกับหม้อแรงดันแปดนาทีจ้า ก็กะเอานะจ๊ะไม่ต้องตวงจ้ะนะจ๊ะ อ่าอันนี้กินคนเดียวนะคะ ก็หุงประมาณนี้จ้ะนะจ๊ะ ประมาณอ่าสามสี่ขีดนะคะ จากนะคะเราได้ล้างทำความสะอาดนะคะข้าวเหนียวดำของเราสะอาดดีแล้วจ้าเดี๋ยวเรานำไปหุงนะคะ ด้วยหม้อแรงดันไฟฟ้าของเราแค่แปดนาทีค่ะ นำข้าวเหนียวดำของเรานะคะ ลงในหม้อแรงดันเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะเติมนะคะ น้ำลงไปจ้า น้ำนี่เราไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นะคะ ติดข้าวเลยจ้ะนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำเยอะนะคะข้าวเหนียวของเราจะแฉะนะคะ อ่าให้เราดูนะคะข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวดำของเรานะคะ ให้มันติดเลยนะจ๊ะ ระหว่างข้าวเหนียวดำนะคะ กับน้ำนะคะ ให้ให้ติดกันเลยจ้ะนะจ๊ะ วิธีการหุงนะคะ ไม่ให้ข้าวเหนียวดำของเราแฉะนะคะ ประมาณนี้จ้ะนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะข้าวเหนียวกับน้ำนะคะ ให้ให้ให้เท่ากันเลยจ้ะนะจ๊ะให้ติดกันเลยนะโอเคเรียบร้อยจ้ะ จากนั้นนะจ๊ะหลังจากที่เราใส่น้ำเสร็จแล้วนะจ๊ะปิดฝาเลยจ้า ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาเสียบปลั๊กจ้ะ ค่ะนะคะหลังจากนะคะเราได้เสียบปลั๊กของเรานะคะหม้อแรงดันของเรานะคะก็จะร้องขึ้นมาดังปี๊บขึ้นครั้งหนึ่งนะคะจ้ะนะจ๊ะแล้วมาสังเกตนะคะหน้าจอนะคะจะขึ้นลบๆสีแดงสองขีดแล้วก็ลบๆสีเขียวสองขีดนะจ๊ะ ค่ะนะคะแล้วก็ เราจะหุงข้าวนะคะข้าวเหนียว หรือข้าวเหนียวขาวหรือข้าวเหนียวดำนะคะก็หรือหุงข้าวธรรมดาก็ให้กดคำว่าหุงข้าวจากตรงนี้เลยนะคะมันจะขึ้นแปดนาทีอย่างเงี้ยค่ะนะคะค่ะนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เรานะคะมาปิดแรงดันนะคะตรงนี้นะคะกลมๆตรงนี้ค่ะนะคะเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์สองแบบนะคะบานๆตรงนี้คือปล่อยลมนะคะถ้ากลมๆตรงนี้ก็คือปิดลมจ้ะนะคะให้ตรงกับจุดขาวๆข้างล่างตรงนี้นะคะจ้ะนะคะค่ะแค่แปดนาทีจ้ะนะคะเดี๋ยวแปดนาทีมาดูกันนะคะว่าข้าวเหนียวดำของเรานะคะ จะสวยขนาดไหนจะอร่อยขนาดไหนค่ะ นะคะให้หม้อแรงดันของเรานะคะหุงข้าวเหนียวดำของเราก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวครบเวลาแปดนาทีนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดหม้อแรงดันของเราดูข้าวเหนียวดำพร้อมกันเลยจ้า นะคะหม้อแรงดันของเราก็ได้ทำงานนะคะขึ้นโชว์หน้าจอแปดนาทีนะคะอ่าจุดสีเขียวๆนะคะก็จะตึกตึกตึกนะคะมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบเวลาแปดนาทีค่ะ หลังจากหม้อแรงดันของเรานะคะได้ทำงานไปสักพักนะคะก็จะปล่อยลมออกมานะคะดังฟีดแล้วก็ตัดครั้งหนึ่งจ้ะนะจ๊ะ แล้วก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบเวลาแปดนาทีจ้า ข้าวเหนียวดำของเรานะคะเหลือห้านาทีแล้วจ้ะนะจ๊ะเหลือสี่แล้วจ้ะนะคะ เขาก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนะคะหม้อแรงดันของเรานะคะอ่าได้นะคะตัดนะคะเข้าสู่เมนูอุ่นเรียบร้อยแล้วจ้าตอนนี้ครบเวลาแปดนาทีแล้วนะจ๊ะข้าวเหนียวดำของเราสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งเปิดหม้อแรงดันของเรานะคะเดี๋ยวปล่อยให้นะคะเข้าระบายแรงดันออกอัตโนมัติเองนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราค่อยมาเปิดทานนะคะให้ข้าวเหนียวของเรานะคะเซ็ตตัวให้แห้งก่อนจ้านะคะเดี๋ยวเราสักพักก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดทานข้าวเหนียวดำอร่อยๆด้วยกันจ้า เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ปล่อยให้นะคะข้าวเหนียวดำของเรานะคะ ได้ละอุเต็มที่ก่อนจ้ะนะจ๊ะ จากนะคะเราได้ปล่อยนะคะหม้อแรงดันของเราที่เราได้หุงข้าวเหนียวดำนะคะ ไว้สักพักแล้วนะจ๊ะแรงดันนะคะ ก็หมดแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถอดปลั๊กค่ะนะคะ ค่ะถอดปลั๊กเลยจ้า ค่ะนะคะ พอเราถอดปลั๊กนะคะไฟหน้าจอก็จะดับลงจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดนะคะหม้อแรงดันของเราเลยจ้า นะคะตอนนี้นะคะเราไม่ต้องปล่อยแรงดันเลยค่ะเพราะว่าเขาจะระบายออกอัตโนมัตินะคะถ้าเราปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะคะเขาจะระบายออกเองจ้ะนะจ๊ะ ว้าว สุดยอดมากๆเลยจ้าทุกคนข้าวเหนียวของเราดำปิ๊ดปีเลยค่ะสวยงามมากๆเลยจ้า มาจ้านะคะเดี๋ยวเราจะมาตักทานด้วยกันอร่อยๆจ้า แค่แปดนาทีจ้ะนะคะผลงานนะคะข้าวเหนียวดำของเราจ้ะทุกคนนี่ค่ะนะคะโอ้โหเรียงเม็ดนะคะ น่าทานสุดๆจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาระบายความร้อนนะคะแล้วก็ใส่กระติบไว้ทานจ้าอยู่ได้ สามสี่ วันไม่คืนตัวจ้า มาดูใกล้ๆจ้ะทุกคนนะคะสวยมากๆเลยข้าวเหนียวดำของเราเนี่ยจ้ะ สวยสวยดูสิจ้ะเนี่ย ร้อนระอุนะคะเรียงเม็ดสวยมากๆเลยจ้ะนะคะยังร้อนระอุเลยจ้ะนะจ๊ะนุ่มมากๆเลยจ้ะ เนี่ย ไม่แฉะนะจ๊ะพอดีเลยจ้ะพอดีกินนะคะนุ่มนะคะเนี่ยค่ะน่ารับประทานมากๆเลยจ้ะ เนี่ย หอมมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะ ควันออกฉุยฉุยฉุยเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้พาทุกคนนะคะ มาหุงข้าวเหนียวดำด้วยหม้อแรงดันไฟฟ้า รุ่นอัตโนมัติแค่ แปด นาทีจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าข้าวเหนียวดำของเรานุ่มทนนุ่มนานนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปรับประทานข้าวเหนียวดำอร่อยๆก่อนจ้า ก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ